สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยเนาะเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน3นอยของเราน่าจะ มาสายรูดเนาะ กับเลขวิ่งนะครับเจาะไม่น่ามาเนาะเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะครับให้วิ่ง8รูด4เนาะพิเศษนะครับ8 6 8กับ10เนาะใครเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่68นะครับของเราไม่มี68เนาะเน้น85นะครับเข้ามา68ส่วนปกตินะครับ81656นะครับของเรา ก็ไม่มีนะครับรอบนี้เนาะไม่มานะครับ ส่วน VIP 04413นะครับใครรูดที่4เข้าไปที่44นะครับมาแค่ สายรูดนะครับสลับแนวทางเมื่อวานนี้เนาะนะครับตัวเจาะไม่มานะครับนับสลับในโค้งสุดท้าย ส่วนวันนี้วันอาทิตย์ที่24นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบแล้วค่อยติดตามเนาะนะครับท่านใดไม่ชอบเนาะก็รับชมเป็นแนวทางไปก่อนนะครับก็ยังไม่ต้องติดตามแอดได้นะครับ ให้ไปที่เลข2นะครับเลข9เลข8เลข3เลข0เลข1นะครับ ส่วน สายวิ่งสายรูดนะครับ ในโค้งสุดท้ายเนาะสายวิ่งนี่ผมให้ไปที่เลข สายวิ่งให้ไป ที่เลข8นะครับพี่ๆเนาะสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข2นะครับ ในโค้งสุดท้ายเนาะ80 81 83 89 20 21 23 29นะครับ3ตัวให้ไปที่2 8 3นะครับ แล้วก็8 2 9นะครับผม แล้วก็21นะครับ89นะครับผมเนาะ ตารางเด่นนะครับก็จะเป็นที่เลข2แล้วก็เลข8นะครับพี่ๆเนาะ8กับ2นะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นในโค้งสุดท้ายวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผิดพลาดประการใดแอดขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ